กับ กสิเดชครับจตุรพัฒน์อีกทีหนึ่งให้เข้าหน้ามา ดูธีรพลเยาะเย้ยไหลไหลแล้วคืนธีรพลได้ซัดลูกนี้ไม่มีเหลือครับ 1-0 ไปเลยครับโอ้โหประตูแรกมาเร็ว
สกัดของอดิศักดิ์ซอสูงเนินนะสุดท้ายบอลไปถึง ธีรพลนะครับก่อนที่จะ หักข้อยิงเข้าเสาแรก
บูเอลุยมาคาราบูเอขวาซัดเรียบร้อยครับโอ้โหกดหายเลยครับ มาจังหวะแรกแล้วทำได้ครับ
ไม่มี เรียกว่าไม่มีหมุนเลยครับมาแบบตรงๆเลย
เห็นแล้วครับคาราบูเอเปิดโค้งมาได้โคกจ่อๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มาแซงนำ 2-1 ครับ
เวลาที่ผู้เล่นเมืองทองก็ยัง จัด ระเบียบเกมรับกันได้ไม่ดีด้วยนะครับ โอ้แล้วหมงลูกนี้ได้
พลากร เข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหสวมใส่สามเหลี่ยมไปเลยครับ 3-1
ดูเสร็จแล้วครับ
มองว่าจักริด มีผลต่อ ทัศนวิสัยการมองของ ธนพจน์
เท่าว่าขอนแก่นยูไนเต็ดทำได้นะครับ พลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะเมืองทองได้ 2-1 นะครับ